สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ เจ็ดสองเก้า ส้มใส่รหัสไว้ให้ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปเลยนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือค่ะ คุณแม่ขา ไลน์ ไอ ดี ของทางร้าน แอดอันนี้เท่านั้น แอดเบอร์ไม่ได้นะคะ มีแต่แอดนำหน้าค่ะ A ม้วนนะคะ แล้วก็ วี ไอ พี เอ วิภาเป็นตัวพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษส้มใส่ไว้ให้ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปด้านบนขวามือค่ะ คุณแม่ตลอดทั้งคลิปเลยนะคะ หรือถ้าคุณแม่ไม่สะดวกไลน์คุณแม่โทรมาสั่งก็ได้นะคะ โดยอย่าลืมจดรหัสนะคะ เราจะได้เข้าใจตรงกันว่าสินค้าตัวไหนตัวนี้เป็นรหัส เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า จะเป็นงานเชิ้ตผ่าติดกระดุมหน้าผ้าชีฟองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ แน่นอนเดือนมีนาคมอย่างที่ส้มบอกไปว่าเรามีโปรโมชั่นนะคะ ต่อแรกคือส้มลดราคาสินค้าไปเลยในตัว ปกติตัวนี้ค่ะเป็นงานผ้าชีฟองนะคะ งานผ้าชีฟองผ่าหน้างานมีปกแล้วก็งานตกแต่งเยอะแยะอลังการขนาดนี้ค่ะ แล้วก็เนื้อชีฟองก็ดีส้มจะขาย แปดร้อยยี่สิบ ใช่ไหมคะ วันนี้ก็คือลดนะคะลดเป็นเล็กๆน้อยๆเนาะก็ส้มอยู่ได้คุณแม่โอเคนะ เราก็ต้องอยู่ได้ด้วยกันทั้งคู่ค่ะ เหลือเพียง แปดร้อยถ้วนบาทพอ แปดร้อย บาทถ้วนพอค่ะ แปดร้อย บาทถ้วนนะคะ จากราคาเต็ม แปดร้อยยี่สิบ เนาะ แล้วก็ต่อที่สองอย่าเพิ่งแบบว่าลดน้อยอะไรใดๆนะคะ ช่วงช่วยกันค่ะคุณแม่ค่ะ ต่อที่สองนะคะ ต่อที่สองก็คือสั่งสินค้ากี่ตัวก็ได้นะคะ ก็คือค่าเก็บปลายทางปกติมันจะตัวแรก ห้าสิบ บาท ตัวต่อไป สิบ บาท สิบ บาทใช่ไหมคะ หรือว่าถ้าเกิน สาม ตัวส่วนมากก็คือจะเปลี่ยนถุงใหม่ให้และอะไรอย่างเงี้ย ก็จะคือจะค่าส่งก็คือจะเยอะแยะแหละ ทีนี้ถ้าเก็บปลายทางค่าส่ง สอง ตัว สาม ตัวภายในห่อเดียวกันส้มไม่คิดค่ะ คิดแค่ ห้าสิบ บาทพอเหมาจ่ายค่าส่งถุงละ ห้าสิบ บาทถุงเคอรี่นะคะ ขอแค่ใส่ถุงเคอรี่ได้ แต่ว่าอันนี้ต้องขออนุญาตจริงว่าถ้าคุณแม่แบบสั่ง สิบ ตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็คงใส่ไม่ได้เดี๋ยวถุงมันขาดนะคะ แปลว่าถุงละ ห้าสิบ บาทเหมาจ่าย เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่สั่งเก็บปลายทางค่าส่ง สอง ตัว สาม ตัวขึ้นไปค่าส่งคุ้มค่ะ เพราะว่าจะค่าส่งเอาแค่ ห้าสิบ บาทพอ แล้ววันนี้ส้มลงของตั้ง ห้า รุ่นเลยนะคะอ่ะพูดถึงเรื่องของงานตัวนี้กันก่อนเลยค่ะคุณแม่ค่ะ ตัวนี้ค่ะราคาไปแล้วเนาะ แปดร้อย บาทถ้วนค่ะ โอนชำระเราจะส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางก็มีโปรเหมาจ่าย ห้าสิบ บาทนั่นแหละนะคะ ที่นี่ไซส์ค่ะ ไซส์เนี่ยเป็นงาน free size นะคะ ตัวนี้นี่เลย ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ก็คือเป็นงาน free size อกเสื้อ สี่สิบหก นิ้ววัดจากช่วงนี้นะคะ รักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาช่วงนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ สี่สิบหก นิ้วเลยค่ะ ขอคุณแม่อกจริงไม่เกิน สี่สิบสี่ ใส่ได้สำหรับความยาวจากจุดนี้จนถึงชายเสื้อค่ะ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ มาตราส่วนสัดส่วนหนูเนาะ อกจริงหนูแค่ สามสิบสาม ค่ะ คุณแม่ สามสิบสาม ก็รวมชั้นในแล้วเนาะ แค่ สามสิบสาม ค่ะ หนูก็กำลังใส่เสื้อ สี่สิบหก ในการรีวิว เพราะฉะนั้นเสื้อ free size ค่ะ อกเท่าไหร่ก็ใส่ได้ไปจนถึงอกไม่เกิน สี่สิบสี่ คือใส่ได้ทุกคนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะชอบไม่ชอบแล้วแต่พิจารณาแต่คือบอกเลยว่าใส่ได้ใส่นะใส่ได้ทุกคนนะคะ มันก็จะรูไปตามตัวเรานะคะ ก็จะทิ้งตัวเป็นทรงแบบปล่อยๆนั่นเองนะคะ คือส้มเองก็อกนี่ค่ะ หนูอกแค่สามสิบสามแต่คุณแม่ดูเสื้อหนูก็ใส่เสื้อ สี่สิบหก ในการรีวิวเหมือนกันนะคะ ใส่ได้นะคะ ใส่ได้ทุกคนสำหรับความยาว ยี่สิบห้า นิ้วหนูหั่นให้ดูนะคะ ด้านข้างอ่านหนูหั่นให้ดูเนาะก็คือประมาณเกือบคุมสะโพกนะ ความยาว ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ ซึ่งถ้าใครแบบว่าเป็นคนตัวหนูสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ถ้าใครเป็นคนตัวตัวเล็กกว่าหนูอะก็แม่บอกว่ายาวไปใดๆอะคือรุ่นนี้ใส่ทับได้ไม่เสียทรงค่ะ ใส่ทับได้ไม่เสียทรงนะคะ แล้วก็มันก็จะทำให้ดูถ้าเกิดใส่ทับก็เป็นกางเกงเนาะมันก็จะแบบดูตัวเล็กลงนะคะอ่ะแล้วก็ดูแบบเก๋ๆด้วยนะคะ เวลาแบบถ้าแบบใส่ทับเนาะมันก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบงานแบบว่าคุมคุมคุมเป้าคุมสะโพกอ่ะเนี่ยค่ะรุ่นนี้ก็จะแบบเกือบคุมเลยนะนะคะเนี่ยเกือบคุมสะโพกเลยก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ค่ะสายแล้วราคาแล้วถ้าใครถูกใจบอกเลยรุ่นนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ วันนี้มีให้เลือกต้องห้าสีแน่นะคะ สีที่ส้มใส่มาตัวนี้จะเป็นเฉดสีใหม่นะคะ ดูแบบกันก่อน ตัวนี้น้องจะเป็นงานคอปกนะคะ คอปกเชิ้ตผ่าติดกระดุมหน้า แล้วก็มาพร้อมกับแขนกระบอกจ้ำปลายแขนนะคะอ่ะคอปกเชิ้ตเนาะเป็นปกเชิ้ตผ่าติดกระดุมหน้า แขนกระบอกจ้ำปลายแขน ขนาดความยาวแขนตัวนี้ค่ะ อยู่ที่ประมาณสี่ส่วนเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณสี่ส่วนเลยนะคะ แล้วก็มีความแบบจ้ำปลายแขนน้อยๆนะคะ ซึ่งตรงจ้ำปลายแขนเราจะมีกระดุมให้ เราจะมีกระดุมให้ค่ะคุณแม่ค่ะกระดุมให้เนาะ ถ้าใครรู้สึกว่าคับอึดอัดก็ปลดกระดุมได้ มันก็จะคือจะทำให้ใหญ่ยิ่งขึ้น แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่านี่ให้แขนมาแบบใหญ่เลยค่ะนะคะ แล้วก็งานตัวนี้ค่ะอ่ะ งานตัวนี้เนื้อผ้าก่อนเนาะ เนื้อผ้าเขาจะเป็นเนื้อผ้าชีฟองค่ะ ขึ้นชื่อว่าชีฟองใส่สบายอยู่แล้ว แล้วเราใช้ชีฟองเนื้อดีนะคะ เนื้อดีคุณแม่ค่ะ ไม่ใช่เนื้อที่แบบบางๆสับๆแบบหยาบคันๆแล้วก็ไม่ใช่เนื้อที่มันเหม็นๆไม่ใช่เนื้อนั้นนะอ่ะชีฟองนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะงานค่อนข้างพรีเมียมเลย แล้วเราก็คือจะมีซับในให้ทั้งตัวทั้งหน้าและหลังเลยนะคะ มีซับในให้ทั้งตัวทั้งหน้าหลังเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวบางเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมันความชีฟองคุณแม่เนาะมันก็แบบพลิ้วๆใส่สบายๆอยู่แล้วในช่วงอากาศร้อนแบบนี้นะคะ และตัวนี้นะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่แบบประเภทชีฟองยับยากคือมันจะมีอีกมันจะมีอีกประเภทหนึ่งที่เป็นชีฟองเนื้อไม่ต้องรีด แต่ไอตัวเนี้ยมันก็แบบไม่ได้ไม่ได้แบบยับง่ายขนาดนั้นนะคุณแม่เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ มันก็ยังได้อยู่นะ นี่นะคะ อ่ะก็คือดูแลรักษาง่ายแทบจะแบบทับๆนิดเดียวก็เรียบเลยนะคะนี่นะคะ ขยำให้ดูนี่ค่ะนะคะ ทับนิดเดียวก็เรียบเลย เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นปกเชิ้ตผ่านหน้าเลยนะบางทีเขาแบบเราจะใส่ไปทำงาน หรือว่าไปใส่ในโอกาสที่เป็นทางการแล้วอยากได้ความเป๊ะเนี้ยก็รีดสักหน่อยก็ได้ค่ะ แต่จริงๆอ่ะคือแบบ เนี่ยมันก็แทบจะไม่ต้องรีดก็ได้นะถ้าใส่อยู่บ้านปกติอะนะ <laughs> นะคะแล้วทีนี้รูปแบบงานตกแต่งของรุ่นนี้ค่ะให้มาเยอะมากให้มาเยอะมากค่ะคุณแม่คะตัวนี้นะคะอาจุดแรกเลยตรงหน้าอกเนาะจะได้เป็นงานเทปลูกไม้เนื้อคอตตอนลายนี้นะคะลายใหญ่ๆนะคะลายนี้แล้วก็เดินเทปลูกไม้นะคะปิดปิดรอยตะเข็บนะคะปิดรอยเย็บนะคะเส้นนี้กับเส้นนี้นะคะก็จะเป็นแถบตรงนี้ในช่วงหน้าอกนะคะและลายเดียวกันค่ะเดินมาในแนวตั้งนะคะขนานกับตรงกระดุมนะคะก็จะเป็นอันนี้เส้นหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกเส้นหนึ่งนะคะจะเป็นตามนี้แล้วก็นอกจากนั้นนะคะเก็บงานด้วยเทปลูกไม้เล็กๆลายเดิมนะคะเก็บงานให้สองเส้นหนึ่ง สองนะคะแล้วก็อันนี้หนึ่ง สองเห็นไหมคะอ่ะรายละเอียดงานเยอะแหละไม่พอค่ะไม่พอเอาตรงนี้ไปอีกด้วยนะคะงานเดินตีเกตค่ะตีเกตให้ไปฝั่งละสี่เลยนะคะหนึ่ง สองนะคะอ่ะน่ารักน่ารักนะอ่ะหนึ่ง สองนะคะอ่ะฝั่งนี้สี่อ่ะหนึ่ง สองนะคะและฝั่งนี้อีกหนึ่ง สองนะคะนี่เลยนะคะงานเห็นไหมคะคุณแม่คะสวยเนาะ แปดร้อยบาทไม่แพงแพงตรงไหนนะคะอันนี้ด้านหลังเนาะด้านหลังก็จะเรียบๆแบบนี้นะคะแต่ว่าตรงแขนมีให้อีกค่ะมีให้อีกนะคะเหมือนกันเลยนะคะก็จะเป็นงานตีเกตนะคะอ่ะแขนนะหนึ่ง สอง สามงานตีเกตสามเส้นนะคะแล้วก็เป็นเทปลูกไม้นะคะที่เป็นลายเดียวกันกับตรงตัวเสื้อนะคะแล้วก็เก็บงานนี่สองเส้นนะคะให้เก็บงานแล้วก็อ่ะหนึ่ง สองนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้คุณแม่คะรายละเอียดงานเห็นไหมเยอะแยะน่ารักนะคะนี่นะคะรายละเอียดงานนะคะเห็นไหมคะให้ไปแบบไม่มีกั๊กไม่มีกั๊ก option เลยให้ไปแบบเต็มๆเลยนะคะรุ่นนี้และไซส์ดีงามด้วยทรงนี้ค่ะด้วยความที่เขาเป็นทรงแบบสุภาพเรียบร้อยอย่างนี้เนาะส่วนมากเราก็จะใส่แบบทำงานใส่ไปในโอกาสแบบจริงจังทางการนิดนึงนะคะถ้าเราใส่ฟิตๆพอดีพอดีมันก็อาจจะดูไม่สุภาพเนาะก็จะใส่ทรงปล่อยๆประมาณนี้แหละค่ะตัวนี้ไซส์ดีงามด้วยไซส์สี่สิบหกนะคะทีนี้เดี๋ยวจะดูให้ดูตัวที่หนูใส่ หนูอกจริงสามสิบสามคุณแม่ค่ะหนูก็ใส่สี่สิบหกอยู่นะคะเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะในช่วงแขนเนาะช่วงแขนนะคะจำปลายแขนแขนยาวสี่ส่วนรุ่นนี้บอกเลยต้องการความสุภาพเรียบร้อยแต่ถามว่าร้อนไหมมันไม่ได้ร้อนค่ะเพราะว่ามันเป็นชีฟองเนาะส่วนในตรงช่วงตรงช่วงตัวช่วงแขนนะคะมันไม่ได้มีซับในก็คือจะเป็นชีฟองชั้นเดียวนะคะแต่ว่าตรงตัวเสื้อทั้งหน้าหลังก็คือมีซับในให้ก็คือมีซับในให้นะคะไม่ต้องกลัวโป๊กกลัวบางเนาะอ่ะก็จะเป็นลักษณะนี้ทีนี้สีขาวกับสีดำค่ะ อ่ะเชิ้ตชีฟองขาวคุณแม่ค่ะเชิ้ตชีฟองขาวใครต้องการงานชีฟองสีขาวแล้วก็ใส่ได้หลายโอกาสอ่ะรุ่นนี้มีขาวมาให้ไม่ต้องกลัวบางมีซับในเนาะแล้วก็สีดำสุภาพเรียบร้อยเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูค่ะขาวดำนะคะสี basic สีคลาสสิกต้องมีอยู่แล้วนะคะอ่ะติดมาให้ทั้งสองสีเลยค่ะทั้งขาวและดำเนาะที่นี้อ่ะไม่ใช่สามเฉดมีสองเฉดและเห็นไหมคะอ่ะเฉดเฉดสีสันมันจะมีตามนี้สีที่ส้มใส่อยู่ตัวนี้จะเป็นสีออกชาไทยค่ะสีออกส้มชาไทยนะคะสีส้มชาไทยแล้วก็สีนี้จะเป็นสีกะปินะคะเป็นชมพูกะปิไม่ใช่น้ำตาลนะคะไม่ใช่น้ำตาลเดี๋ยวหนูเขียนไว้ให้เนี่ยค่ะมันจะออกประมาณนี้ เห็นไหมอันนี้ค่ะด้วยความที่เขาเป็นเชิ้ตชีฟองแบบที่บอกไปว่าต้องการความสุภาพเรียบร้อยเป็นทางการก็เลยติดสีโทนสุภาพมาให้ส่วนสีเนี้ยจริงๆมันเป็นชมพูกะปิของจริงค่ะคุณแม่ค่ะเนี่ยมันจะออกแบบว่าชมพูกะปินะคะมันเป็นชมพูแต่ว่าเป็นชมพูกะปิส่วนตัวเนี้ยเป็นชมพูสดใสเป็นชมพูปกตินะคะและสีที่ส้มใส่อยู่ที่บอกว่าเป็นสีใหม่ก็คือสีชาไทยนะคะสีชาไทยเนาะอ่ะสีชาไทยแต่ว่ามันไม่ได้มีความแบบส้มชัดส้มเข้มขนาดนั้นนะคะมันก็จะมีความแบบว่า อ่อนๆนิดนึงเป็นชาไทยสีอ่อนๆนิดนึงนะอ่ะก็จะมีสีตามนี้นะคะฝั่งนี้สีกะปิสีส้มใส่อยู่ตอนนี้จะเป็นสีชาไทยค่ะและก็ตัวนี้จะเป็นสีชมพูเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้ดูอีกสี่สีเก้าสั่งรหัสเจ็ดสองเก้าแล้วตามด้วยสีเลยมีทั้งหมดห้าสีค่ะเป็น free size อกเสื้อสี่สิบหกคออกจริงไม่เกินสี่สี่ใส่ได้ค่ะ อันนี้สีชาไทยค่ะสีส้มชาไทยค่ะ ด้านหลังนะคะ รหัสเจ็ดสองเก้าค่ะและสีนี้จะเป็นสีขาวนะคะเป็นเฉดขาว off-white ค่ะหลายคนอาจจะกังวลว่าบางไหมเดี๋ยวส้มหันให้ดูค่ะ นี่นะคะด้านหลังนะคะก็จะมีซับในให้นะคะไม่เห็นชั้นในไม่ต้องกลัวบางนะส่วนด้านหน้าก็มีซับในให้เหมือนกันมีซับในให้ทางหน้าหลังไม่บางแน่นอนค่ะเดี๋ยวยืนให้คุณแม่ดูรายละเอียดงานนะคะนี่นะคะรายละเอียดรุ่นนี้ปราณีตสวยงามมากๆนะคะเพราะมีงานตกแต่งค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นงานเดินเทปลูกไม้นะคะสามเส้นใหญ่ๆนะคะแล้วก็เก็บขอบด้วยเทปลูกไม้นะคะล้อกันไปแบบนี้แล้วก็งานตีเกล็ดนะคะนี่เลยให้ไปและที่สำคัญตรงแขนก็ยังให้มาอีกแบบนี้นะคะสำหรับตรงแขนจะไม่มีซับในให้นะคะมันก็จะเป็นแบบว่าเป็นชีฟองชั้นเดียวนะคะก็เลยจะเห็นเนื้อเราบางๆแบบนี้นะคะแต่ตรงตัวไม่ต้องกังวลไม่เห็นแน่นอนค่ะถ้าใครถูกใจตัวนี้คุณแม่สั่งรหัสเจ็ดสองเก้าสีขาวค่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าค่ะรหัสเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าสีดำค่ะก็จะเป็นดำสนิทดำล้วนแบบนี้สุภาพเรียบร้อยเพราะในส่วนของตรงช่วงตัวจะไม่มีส่วนไหนที่เห็นเนื้อเราเลยค่ะก็คือจะเป็นซับในเต็มตัวนะคะเห็นเป็นสีดำล้วนสนิทค่ะดำเห็นเป็นสีดำล้วนสนิทแบบนี้ค่ะคุณแม่ตรวจแต่ว่าแต่ว่าตรงช่วงแขนเนาะอย่างที่บอกไปว่าคือจะเป็นชีฟองชั้นเดียวไม่มีซับในนะคะมันก็จะมีความบางแล้วก็คือเป็น ซี ทู เห็นเนื้อแขนเราแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้โป๊ไม่ได้ไม่สุภาพแต่ไหนนะคะก็ยังคงสุภาพอยู่นะคะซึ่งว่ามันเป็นข้อดีด้วยซ้ำที่ว่าตรงช่วงเนี้ยมันมันจะแบบเป็นดำเนาะแล้วก็ตรงช่วงเนี้ยมันคือจะมีแบบความซีทูนิดๆเห็นเนื้อเรานะคะมันทำให้ลุคนี้ทั้งลุคของเรามันดูไม่ดำซะทีเดียวมันดูไม่ตื้อซะทีเดียวนะคะมันก็จะมีความแบบโปร่งๆช่วงนี้ด้วยก็จะสวยงามแบบนี้ขออนุญาตติดไมค์ให้คุณแม่เห็นงานนะคะนี่ค่ะเวลาใส่ทั้งลุคก็จะเป็นแบบนี้นะคะเห็นในส่วนของตรงช่วงแขนบางๆแบบนี้ค่ะสวยงามทีเดียวนะคะสีดำค่ะถ้าสนใจคุณแม่สั่งรหัสเจ็ด ร้อยยี่สิบเก้า นะคะ ตัวนี้ลดเหลือ แปดร้อย บาทถ้วนค่ะ แปดร้อย บาทถ้วนนะคะ ไซส์ดีงามด้วยค่ะ ไซส์ สี่สิบหก ค่ะ ยี่สิบเก้า ค่ะ และก็ตัวนี้เป็นชีฟองสีชมพูกะปินะคะ คือของจริงเขาส้มไม่แน่ใจว่าในหน้าจอคุณแม่จะเห็นเป็นสีไหน แต่ว่าของจริงนะคะ หนูจะนิยามให้ฟังแล้วกันว่าของจริงเขาจะมีความเป็นชมพู แต่ว่าเป็นออกชมพูกะปินะคะ ซึ่งมันจะต่างจากชมพูอันนี้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นชมพูเฉยๆนะคะ ถ้าคุณแม่สนใจตัวในไม้คุณแม่สั่งชมพูเลยนะคะ แต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการสับสนนะ และเพื่อเป็นการสั่งง่ายนะคะ ตัวที่ต้องใส่อยู่ให้คุณแม่สั่งสีกะปินะคะ ไม่ใช่น้ำตาลนะ ไม่ใช่น้ำตาลนะคะ เป็นชมพูเหมือนกัน แต่ว่าเป็นชมพูออกกะปิเนาะ อ่ะ มัน มันส้มคิดว่ามันเป็นสีที่แบบสุภาพเรียบร้อยดีนะคะสำหรับคนที่อยากจะได้เสื้อตัวนี้ไว้ใส่ไปทำงาน หรือว่าไปใส่ในโอกาสที่แบบเป็นธุระอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอยากได้ที่ไม่อยากได้สีสันฉูดฉาดเกินไปหนูว่าตัวนี้ก็เป็นสีสุภาพเรียบร้อยค่ะ แต่ก็คือยังไม่ตื้อยังไม่มืดสักทีเดียวนะคะ ถ้าถูกใจตัวนี้คุณแม่สั่งสีกะปินะคะ สั่งสีกะปิได้เลยรหัส เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ รหัส เจ็ดสองเก้า ราคา แปดร้อย บาทถ้วนนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ งานผ้าชีฟองนะคะ งานผ้าชีฟองที่เป็นปกเชิ้ตผ่าติดกระดุมหน้า ส่วนมากชีฟองมันจะเป็นพวกคอกลมสวมหัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวเนี้ยมากี่ครั้งก็ขายดีนะคะ แต่ว่ารูปแบบงานตกแต่งอ่ะเขาจะเปลี่ยนไปนั่นก็คือคอปกเชิ้ตผ่าหน้า มากี่ครั้งก็ขายดี เพราะว่าเป็นอะไรที่คุณแม่สามารถใส่ในโอกาสที่แบบทางการได้ใส่ไปธุระได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังคงใส่สบายตามฉบับผ้าชีฟองอยู่นั่นเองนะคะ หรือถ้าแค่ไหนแบบว่า เป็นเถ้าแก่เป็นอาซอเฝ้าร้านรุ่นนี้ก็ได้คุณแม่เหมือนใส่อยู่บ้านแบบมันก็แบบทำงานได้แล้วก็ใส่อยู่บ้านก็ได้นะคะ อะไรแบบนี้นะคะ รุ่นนี้อเนกประสงค์จริงๆและราคาก็แค่แปดร้อยเท่านั้นนะคะ ปีโปรโมชั่นลดสองต่อต่อแรกราคาลดไปเลยในตั้งแต่แรกเลยก็คือจากแปดร้อยยี่สิบเนาะปกติจะขายแปดร้อยยี่สิบหรือแปดสี่เก้าด้วยซ้ำแต่วันนี้ต้องขายแค่แปดร้อยบาทถ้วนพอแล้วก็ถ้าเก็บปลายทางค่ะเหมาจ่ายห้าสิบบาทพอค่ะนะคะเก็บปลายทางเหมาจ่ายห้าสิบบาททั้งนี้ทั้งนั้นขอแค่หนูใส่ถุงเดียวกันได้นะคุณแม่ขอบพระคุณมากนะคะถ้าเกิดว่าท่านไหนจะสั่งมาทั้งหมดสิบตัวอะไรเงี้ยแต่หนูใส่ถุงเดียวกันไม่ได้หนูต้องแยกถุงนะนะคะเอาไปนว่า ภายในถุงเดียวกันถ้ายัดเข้าไปได้ห้าสิบบาทพอค่ะนะคะค่าเก็บปลายทางคุ้มค่ะถ้าใครสนใจเนาะรุ่นนี้มีทั้งหมดห้าสีส้มใส่ให้ดูครบแล้วนะคะตัวนี้จะเป็นสีชมพูค่ะสำหรับตัวนี้จะเป็นสีชมพูเนาะเดี๋ยวส้มใส่ชื่อสีไว้ให้ด้วยนะคะเพราะว่ามันจะมีซ้อนกันระหว่างสีกะปิกับสีชมพูนิดนึงนะคะส่วนสีแรกที่ใส่เปิดคลิปจะเป็นสีส้มชาไทยไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยส้มมันจะแบบแป๊ดไหมไม่ใช่มันจะเป็นแบบนัวๆนิดนึงชาไทยละมุนละมุนนิดนึงนะคะแล้วก็สีเบสิกขาวและดำนั่นเองนะคะใส่ให้ดูแล้วลองคุณแม่ลองเทียบดูว่าเป็นยังไงบางทีอยู่ในไม้อะมันอาจจะแบบเฮ้ยมันจะดูแบบเข้ากับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ลองใส่ให้ดูแล้วนะนะคะขออภัยด้วยบางคนบอกว่าคลิปยาวมากเลยอู้คุณแม่ขาหนูใส่ให้ดูทุกตัวเพื่อให้คุณแม่ลองเปรียบเทียบดูว่าอ่ะเป็นไงถ้าเกิดสีชมพูอยู่บนคนมันจะเป็นอย่างนี้นะสีกะปิเอ้ยพอดูในไม้แล้วมันมืดๆอ่ะพอบนคนแล้วเฮ้ยมันสวยนะอ่ะคุณแม่คะ รอรอดูคลิปนิดนึงนะคะ หรือว่ากดย้อนไปย้อนมาก็ได้นะคะ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอไม่ใช่การไลฟ์สดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่สามารถหยุดตอนไหนหรือว่ากอตอนไหนก็ได้เนาะ รอดูภาพนิ่งท้ายคลิปก็ได้ค่ะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ลาแล้วค่ะ ไม่คลิปเป็นยาวเกินนะคะสำหรับคลิปนี้รหัส เจ็ดสองเก้า ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ฝากสีชมพูไว้ด้วยนะ รุ่นนี้สีชมพูก็หวานแหววค่ะ สีชมพูนะคะ